อันนี้90 บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดท่าดินแดงนะฮะกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะพาทุกคนนะครับมาดูร้านนี้นะครับขายดีมากๆนะครับเป็น ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับ ร้านต้มแซ่บสองพี่น้องนะครับผม พ่อค้า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ผมสอบถามมาแล้วนะครับคนบ้านเดียวกันเด้อครับ
แมนครับผม
จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เขาขายจากไหนครับพ่อค้า
ขีดละ30 บาทครับผม
ขีดละ30 บาท
แมนครับ ขีด
แซ่บสั่งได้เนาะ
ครับผมเปรี้ยวเผ็ดตั้งได้ครับ
ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าเลย
แซ่บมากแซ่บน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับผมสั่งได้นะครับขีดละ30 บาทนะฮะ ครับผม
ตั้งเลยตามใจลูกค้า เผ็ดได้เปรี้ยวได้ อันนี้รสจัดเหมือนเดิม
อันนี้รสจัดนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำมะนาวเนาะ
น้ำมะนาวพี่เปรี้ยวเผ็ด
ครับผมเปรี้ยวเผ็ดพริกป่นนะครับ ชูรสนิดนึง
นิดนึง
อันนี้เป็นน้ำปลาเด้อครับ
พอแล้ว ครับผมน้ำปลา อันนี้ตลอด
โอ้อ่อนซ้อนครับผมหมอน้ำซุปเพิ่น นะฮะ นี่ครับผมโอ้โห ครับผมหนึ่งกระสอบนะครับผม
ราคาเบาเมื่อกี้
<laughs> พอคนบ้านเดียวกันกระทายกันโดนๆในจักหน่อยเนาะ
ครับผม มันมาเดี๋ยวมาจะได้เดี๋ยวกัน
ครับผม
วนม่วงบ่ไกลขอบคุณครับอันนี้ไม่เผ็ดนะพี่เนาะไม่เปรี้ยว อันนี้ก่อนเนาะ อันนี้4 ขีดครับอันนี้120 บาท
ต้มรสจัดนะ
ครับผม
แยกน้ำนะ
โอเคครับพี่
นี่ครับผมคนเดียวนะครับทุกคนนะครับตามคิวนะครับ ลูกค้ามาถึงก็มาหยิบใส่ถาดแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจัดให้นะครับแซ่บๆ เตรียมมาหลายบ่ครับมือเนี่ย
มื้อนี้ครับประมาณ30
ครับ
กว่าครับ
30
แม่นครับ30 กว่าแบบนี่รถแลกแจกแถมแน่
โอ้ลดแลกแจกแถมแน่เนาะ
แม่นครับ
คืนทุนให้กับลูกค้าบ่ <laughs> กินโดนๆแม่นบ่
แม่นครับ
ให้ลูกค้าติดเนาะ
เปรี้ยวน้อย
อันนี้เปรี้ยวน้อยนะครับ
เผ็ดน้อยด้วยพี่นะ อันนี้ครับ โอเคครับผม เอาทีนี้
อ๋อหม้อนี่หม้อน้ำซุปนี่เพิ่นต้องปิดฝาไว้เนาะเพราะว่า ป้องกันฝุ่นเนาะ
ครับ
ที่จริงเปิดไว้ก็ได้แม่นบ่
เปิดไฟก็ได้ครับเงียบๆไว้หน่อยนึงครับ บางทียังมันปิวลงไปนะครับ ก็ต้องระวังน้ำ ครับผม ครับ ครับผม
นะครับผมให้ดูลีลาการขายแบบเพื่อนๆนะครับ น้องยานะครับผมพ่อค้าหนุ่มรูปหล่อจาก
นี้
เมืองดอกบัวนะครับผม
แอนครับ คนราชธานี
ตัวนี้เขาขายมาโดนแล้วบ่ครับพ่อค้า
ขายนี่บ่ครับนาทีเก้าแล้วครับ
9 ปี
แม่นครับผม8-9 ปีแล้วครับ
อันนี้เขาได้สูตรมาจากตรงไหนครับตัวนี้
สูตรกับพี่ครับอาจารย์ต้อยครับ
สูตรอาจารย์ต้อย
ศิษย์อาจารย์ต้อยฟังสำโรงครับ
โอ้
ตะกี้ขายไก่ทอดครับ บ้านนี้ตะกี้ทั้งนี้มันบ่ทันมีนะครับบ้านพี่ก็เลยว่าลองมาขายมึง
ก่อนหน้าที่จะมาขายต้มแซ่บตัวนี้ขายไก่ทอดมาก่อนเนาะ
ก็เลยมาลองมึงครับ แม่นครับ
ได้สูตรจากไอ้ ไส้เพิ่น
ไอ้ท้ายครับผม
สอนให้เนาะ
แม่นครับ ไอ้ท้ายอยู่ตลาด
ครับผม
สำโรง หลังโปรโมทครับแถวโรงงานโปรโมท
อันนี้ให้ยังครับตัวนี้
อันนี้ลวกแยกน้ำครับ
ลวกแยกน้ำเนาะ
แม่นแม่น จะได้ทั้งต้มทั้งลวก
มีแบบ ลวกแบบต้มนะครับ
แม่นแม่นครับแยกน้ำ
แต่ว่าตัวนี้เขาจะปรุงแยกให้แม่นบ่
แม่นแม่นครับที่มีได้น้ำจิ้มน้ำครับ
ก็คือจะ
ตรงนี้ลูกค้าเอาไปต้มน้ำเอาไปลวกน้ำนะครับ
ครับผมก็คือจะได้น้ำจิ้มด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะแยกน้ำจิ้มให้นะครับ
แม่นแม่นครับ เผ็ดจัดเลยลูกค้า ครับ ดีกับไว้กับแก้มครับ
นี่ครับผมเมนู กับแก้มนะครับ เลิกงานนะครับผมตอนเย็นๆนะฮะ
กับแก้มกับข้าวได้
กับข้าวกับแก้มได้นะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้น้องยาบอกเตรียมมา30 กว่ากิโลนะครับผม นี่ฮะ
พี่เหมือนเดิมพี่เผ็ดน้อย
ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม นี่ตลาดเดียวนะครับ
นี้2 ขีดครับ60 บาทนะพี่ แล้วของนู้นเท่าไหร่90 บาทนะพี่
ตัวนี้เขามีขันต่ำบ่ครับจะขีดก็ได้แม่นบ่
ถ้ากี่ได้เบิดครับ
ขีดเดียวก็ได้เนาะ
แมนครับผมได้เบิดได้เบิด30 40 50
30 40 50ได้หมดนะครับ
ปกติเฮ็ดถุงละ40 บาทแล้วครับแต่มันเบิดแล้ว <laughs> แล้วก็เฮ็ดขึ้นไหม ครับ อันนี้ต้มหรือลวกครับ อ๋อของพี่น้อง น้ำเยอะ เผ็ดน้อย เดี๋ยวลงได้จ้าอันนี้4 ขีดครับอันนี้120 บาทนะพี่ ได้ครับ แป๊บนึงครับพี่
ตัวนี้เท่าไหรครับตัวนี้
อันนี้60 บาทครับผม
60 บาทเนาะ
แมนเป็นขอน้ำไหลครับ
ขอน้ำลายอีก
แมนครับน้ำไหลเผ็ดหน่อย
จัดให้ครับผมพ่อค้าบ่ห่วง
ค่าประจำครับ
ลูกค้าประจำเนาะส่วนมากเลยลูกค้าประจำร้านบ่
เห็น หน้าจำได้ เห็นหน้าจำได้เลยครับว่ากินแนวไหน
<laughs> โอเคมื้อนี้ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
หลายๆด้วยครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมร้าน ต้มแซ่บนะฮะสองพี่น้องนะครับผมที่ตลาดนัดท่าดินแดงนะฮะ กรุงเทพมหานครครับวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์นะครับผมก็มาอุดหนุนได้นะขีดละ30 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ตลอดคลิปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เอารสจัดนะพี่เนาะ